สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู กรมหลวงประจักษ์ ผู้สร้างเมืองอุดรธานี กรมหลวงประจักษ์100 ปีจังหวัดอุดรนะครับ100 ปีจังหวัดอุดร จำนวนการสร้าง100 เหรียญ สภาพสวยครับด้านหน้าด้านหลัง เหรียญนี้ต้องขอบคุณนายกสมาคมหอการค้า จังหวัดอุดรธานี ได้มอบให้1 เหรียญ อดีตนายก สมาคมหอการค้าอุดรธานี ผ่านมา 31 ปีแล้วครับ เหรียญ100 ปีเมืองอุดรธานี หรือจังหวัดอุดรธานีนะครับ สภาพสวยแชมป์ ด้านหน้าและด้านหลัง ผ่านมาก็ 31 ปีแล้ว เจ้าของเขาเก็บ เลี่ยมทองอย่างดีครับ แต่เหรียญนี่หายากกว่าทอง วันนี้ก็ มีให้ดู1 เหรียญครับ1 ใน 100 เหรียญ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ